อ่า เอ็กซ์ แอล ที สามจุดสอง นะครับผม ออโต้ตัว เอ็ม ซี นี้มีท่ออินเตอร์ บี อาร์ ดี อินเตอร์ บี อาร์ ดี นะครับผม เทอร์โบตรงรุ่นนะครับ ใบ billet หน้าหลัง สอง ชั้น นะครับ แล้วก็วัด boost พี พี อาร์ ซี นะครับ จูนใช้งาน แอบซิ่งนิดหน่อย ดึงดีไหมพี่
ดึงอยู่ดึง
พอ boost มาสักขึ้นมาสักสิบสิบห้าปอนด์นี่ดึงแบบโหหงายเหมือนกันนะ
อ่ะ ใช่
ดึงมา แล้วมันใช้ได้ยาวๆอ่ะ
ฟาด ฟาดพอยี่ห้ายิ่งดึงเข้าไปใหญ่
ใช่ครับ คันเร่งไวไหมพี่หรือพอประมาณกำลังกำลังสวยเนาะ
คันเร่งกำลังดี
ครับผมเพราะผมจูนอัพจากของเดิมมาก็ประมาณนึงเลยนะ อ่าโอเคได้ โอ้ แต่ขับสนุกขึ้นเยอะเลยอ่ะ แล้วล้อยางพี่ใหญ่ด้วยอ่ะ
ใช่
อ่าโอเคสักทีหนึ่งนะพี่ อุ้ย
หายแทบออก
ท้ายจะปัด
หายออกเลย
โอ้ กูจะดึงอันตรายอ่ะ <laughs> มันมันมันดึงมันแรงเกินอ่ะใจผมวิววิวเหมือนกันนะ <laughs> เออ
รู้สึกเลยท้ายออกเลยอะ
เพราะว่ามันมันคือแบบว่ามันดึงเป็นช่วงหนึ่งก่อนปุ๊บแล้วพอพี่แช่ต่อใช่ไหมครับหลังมันก็ยังติดเบาะอยู่อ่ะ
นะฮะ อ่า
โอ้โหดเหมือนกัน อีกสักทีหนึ่งครับหอมปากหอมคอ โอ้ย
เชิดเชิด
โอเคส่งงานครับ